เดี๋ยวผมไปถามพี่ยามเขาดีกว่าว่าปกติเนี่ยมีแบบว่าถนนคนเดินหรือว่าของขายแถวนี้หรือเปล่า之前有是吧？
以前有，以前这个在这个疫情以前。
叔叔，这这里有有人住吗？
没，少得很。
เขาย้ายหนีไปหมดแล้วนะ ดูสิร้างมาก这个是什么什么服装啊？
这个是汉服，但是是宋制的。
โอ้อันนี้โคตรน่ากินเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ เหมือนลูกชิ้นป่ะ
好吃的，兄弟啊！
น่าอร่อยอ่ะเนี่ยสวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับผม คือทางทีมงานเขานัดตอน เจ็ดโมงห้าสิบ ตอนนี้ เจ็ดโมงสามสิบห้า แล้ว ของผมเนี่ยไปคันนี้นะ แล้วคันนั้นก็เป็นของทีมงานนะครับผม ไปเป็นคาราวานเลยนะทุกคนครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเมือง Kaifeng แล้วนะครับผมใช้เวลาจากเมือง Shangqiu ประมาณ สอง ชั่วโมงนะ ห่างจาก Shangqiu น่าจะร้อยกว่ากิโลได้ ที่แรกที่เขาพาเรามาเนี่ยก็คือเอ่อ Kaifeng Museum นะครับผม เมือง Kaifeng เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่เอ่อมีแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมเนี่ยเยอะมากๆนะครับผม แล้วคนไทยเนี่ยก็น่าจะคุ้นหูกันบ้างนะ ก็เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์นานเกือบ สามพัน ปี แล้วก็เป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิจีนมาก่อนถึงประมาณ เจ็ด ราชวงศ์เลยนะครับผม คือ เจ็ด ราชวงศ์เนี่ยนับว่ายาวนานมากๆนะ ถ้าเกิดเราพูดถึงเมือง Kaifeng เนี่ยผมว่าคนไทยหลายคนก็น่าจะนึกถึงเปาบุญจิ้นกับศาล Kaifeng ใช่ไหมผมก็เหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็โตมากับเปาบุญจิ้นจันเจ้าอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะพาไปหรือเปล่านะ เขาให้แบบว่าตารางของวันนี้มาแล้ว แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้อ่านดูเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ก็หลับอยู่ในรถตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ ก็คือเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุด แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนิยมมาเที่ยวที่สุด มาเป็นอันดับต้นๆท็อปห้าของพิพิธภัณฑ์ในประเทศจีนเลยนะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์เมือง Kaifeng เนี่ยนะครับ เขาก็ถูกจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ระดับชาติของประเทศจีนที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุต่างๆไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผา เครื่องทองเหลือง ภาพวาดโบราณต่างๆ หรืองานแกะสลักไว้มากกว่า แปดหมื่น กว่าชิ้นเลยนะครับ พร้อมบอกเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองหลวงเก่าอย่าง Kaifeng ไว้อย่างครบถ้วน ผมว่าใครที่ไปเที่ยวเมือง Kaifeng แล้วอยากจะทำความรู้จักกับเมืองนี้ให้มากขึ้นเนี่ย ควรแวะไปนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยอินประวัติศาสตร์อย่างผมเนี่ย เดินหนึ่งชั่วโมงก็จับกลุ่มเมาส์กับเพื่อนแล้วครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงห้องพักที่เมือง Kaifeng ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พักที่นี่หนึ่งคืนนะครับ ให้ดูห้องน้ำก่อนเลย นี่ห้องน้ำก็โอเคนะครับ มีอ่างเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีแบบว่า <laughs> เอ่อ กระจกใสแบบนี้นะ โรงแรมที่จีนส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้นะ แต่ได้เป็นเตียงคู่นะครับ นอนคนเดียว
A few moments later.
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่ชวงหลงเซี่ยงแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ เอ่อ ชวงหลงเลนนะครับ คำว่าเซี่ยงหรือว่าเลนเนี่ยก็แปลว่าตรอกซอกซอยอะไรอย่างเงี้ย ชวงหลงเซี่ยงเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ของเมือง Kaifeng นะครับผม ตามตำนานเนี่ยเขาเล่าว่าสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าชวงหลงเซี่ยงเนี่ยคือในสมัยจักรพรรดิราชวงศ์ซ่งเนี่ยนะครับ มีพี่น้องสองคนตระกูลหลง แบบเป็นคนมีอิทธิพลหรือว่าเป็นคนมีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น ก็อาศัยอยู่ที่ชวงหลงเซี่ยงตรงนี้นะครับผม เขาก็เลยตั้งชื่อตรอกนี้ว่าชวงหลงเซี่ยงนะครับผม คำว่าชวงเนี่ยแปลว่า double หรือแปลว่าสองนะครับผม ชวงหลงก็คือสองหลงนะครับผม ก็คือเป็นพี่น้องตระกูลหลงทั้งสองคนนะครับ เป็นย่านที่อยู่อาศัยที่มีสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมนะครับผม ถ้าเกิดเราสังเกตแบบว่าตึกราบ้านช่องอิฐที่เขาใช้สร้างเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบในสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับผม ปลีกตัวออกจาก <laughs> กลุ่มมานะ พาทุกคนมาเดินดูแบบตรอกถนนโบราณนะครับผม ซึ่งเป็นใจกลางของชวงหลงเซี่ยงนะครับ จากที่อ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นย่านที่อยู่อาศัยแบบดั้งเดิมที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในเขตเมืองเก่าเมือง Kaifeng นะครับผม แต่เหมือนว่าเขาก็จะมีการแบบซ่อมแซมปรับปรุงจุดที่มันชำรุดอยู่เรื่อยๆนะ แต่ดูจากประตูตรงนี้เนี่ย มันก็แบบดูเก่าๆโบราณโบราณอยู่นะ ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน เอ้ สีซีดหมดละ น่าจะโดนแดดโดนฝนเยอะนะครับ ส่วนอิฐก็จะเป็นอิฐคล้ายๆกับกำแพงเมืองจีนเลยนะที่ผมเคยพาทุกคนไปอะครับผม เนี่ย อันนี้เหมือนจะซ่อมแซมใหม่นะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะมากนะครับ ถือว่าน้อยเลยแหละ ทำไมดูเงียบขนาดนี้นะ ผมคิดว่า ถ้าเกิดมันมีแบบว่าเป็นร้านค้าแบบว่าเป็นถนน มีของขาย เอ่อ ของชำร่วยต่างๆ หรือว่าสตรีทฟู้ดตามถนนตรงนี้เนี่ยมันน่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาได้เยอะกว่านี้มากๆนะ หรือแต่ก่อนเขามีแต่พอโควิดมา ก็เลยแบบว่าหยุดไป อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยถนนมันใหญ่มากแล้วก็ยาวมากนะ น่าจะ ห้าหกร้อย เมตรได้นะครับผม ถ้าทำเหมือนแบบว่าอารมณ์แบบเชียงคานที่จังหวัดเลยนะครับ น่าจะ เอ่อ น่าเดินมากนะครับ เดี๋ยวผมไปถามพี่ยามเขาดีกว่าว่าปกติเนี่ยมีแบบว่าถนนคนเดินหรือว่าของขายแถวนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมสงสัยมากเลยว่าเฮ้ยเขาทำถนนมาขนาดนี้แล้วอะทำไมจึงจะไม่มีพวกถนนคนเดินนะ现在没有了，之前有是吧？
以前有，以前这个在这个疫情以前有，这个疫情这三年都都饿跑了。
哦，哦，这样啊，
钱都卖，卖给谁啊？都在家呢。
哦，
他在这租的房子，他
所以现在还没有恢复，
他慢慢的恢复恢复，
慢慢恢复。哦，好好，谢谢，
没事。
谢谢，谢谢。อ๋อ จริงๆด้วยนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย เขาก็จะมีแบบของขายตั้งแผงเป็นถนนคนเดินแบบเชียงคานที่ผมพูดนะครับ แต่ลุงยามเมื่อกี้เขาก็บอกว่า คือหลังจากโควิดเนี่ย ก็ไม่มีแล้วครับ ไม่รู้จะขายให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแบบของที่เขามาตั้งวางแผงขายเนี่ยก็แบบว่าโล่งหมดเลยนะ ก็เหมือนที่ลุงบอกครับ ไม่ไม่รู้ว่าจะขายให้ใคร นี่ขนาดประเทศจีนแบบว่าเปิดเสรีแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ก็นักนักท่องเที่ยวน้อยมาก อันนี้ผมเข้ามาดูข้างในตรอกนะครับผมมันคืออะไรไม่รู้ 叔叔，这这里有有人住吗？
没少得很。
里边有是吧？
哎，有。
哦，这些没有了。哦，好。
哦，都搬走了，
哦，
这是庙园开发的。
哦，好，谢谢。ลุงบอกว่าตรงนี้เนี่ยเขาย้ายหนีไปหมดแล้วนะ ดูสิร้างมาก เนี่ยเป็นบ้านร้างหมดเลยนะครับ ผมเดินตามลุงไปดูดีกว่า อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยคือเป็นเขตเมืองเก่าของ Kaifeng นะครับผม เขตเมืองเก่าเนี่ยสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์เดียวกันหมดเลย ผมว่าเป็นคล้ายๆเหมือนกันทั้งประเทศจีนเลยนะ อย่างเช่นย่านหูถงที่กรุงปักกิ่งเนี่ยก็จะมีสถาปัตยกรรมแบบนี้เหมือนกัน เป็นอิฐๆนะครับ คล้ายๆกับเอ่ออิฐที่สร้างกำแพงเมืองจีนนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบ้านร้างนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาขายหรือเปล่านะที่เนี่ย เนี่ยดูโดนทุบทิ้งหมดเลยนะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลุง ช่องของเราเนี่ยก็ไม่เน้นพาไปเที่ยวสถานที่ สวยๆงามๆสักเท่าไหร่นะ จะมาสถานที่ที่เขาไม่ค่อยไปกันนะครับ ผมก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวจะมีพาไปประเทศที่ เอ่อ แปลกๆด้วยนะ เดี๋ยวรอติดตามชมตามคิวนะครับ อันนี้ อันนี้ใบ้ให้ก่อนเฉยๆ น่าจะเดินมาแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผม เดินกลับไปหาทีมงานก่อน เผื่อเขาหาตัวนะ ฝนตกอีกแล้ว ตกจนได้ อันนี้เขามีเสื้อกันฝนเตรียมไว้ให้เลยนะครับ
และนี่ก็คือหนึ่งในไฮไลท์สำคัญในการมาเยือนเมือง Kaifeng ของนักท่องเที่ยวแทบจะทั่วโลกเลยครับ นั่นก็คือสวนสาธารณะ清明上河园ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ ของประเทศจีนเลยนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเป็นสวนสาธารณะเชิงประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นตามภาพวาดของจิตรกรชื่อดังท่านหนึ่งในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือที่ชื่อว่าจางเจ๋อตวนครับ โดยเพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ จะบอกว่าภายในเนี่ยใหญ่มากๆนะครับทุกคนเดินจนขาลากเลยครับ
绝对有人给你点赞。马大锤的小糖人。
คนอย่างเยอะเลยอ่ะ ขนาดวันปกตินะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดเทศกาลหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะขนาดไหนนะเนี่ย คนเฒ่าคนแก่เขาก็มาเที่ยวกันนะ เดินขึ้นบันได โอ้ ภายในสวนเนี่ยเขาจะมีการแสดงเป็นจุดๆด้วยนะครับ
Браво, добър ден, приятели!
这个是什么什么服装啊？
这个是汉服，但是是宋制的，
宋
就是宋朝的汉服。
哦，
然后每个朝代的汉服它都有自己的特点。
好，
宋朝的汉服的话，可能就是齐腰的，然后这样的一个衣服。然后唐代的话，可能就是齐胸的，
啊啊
就是反正不同朝代都不太一样。
ทีมผมเขาดูการแสดงกันอยู่นะ คือผมแบบว่าหิวอ่ะ เอ่อ多少钱一串啊？
面筋五块，羊肉十块，先生，要几个？
来来来一串吧，面筋。
好，来这儿，
呃，在在哪扫了？
来这儿。
เมี่ยนจินนะครับ เมี่ยนจิน เคยกินให้ดูไปน่าจะหลายคลิปแล้วนะ กินแค่นี้ก็พอแหละ อืม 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 ไม่อร่อย ไม่อร่อยเลย แต่ดีนะที่ถูกกับเหมือนกินแบบแป้งโรยพริกธรรมดานะครับผม แต่ก็ห้าหยวนไม่เป็นไร เพราะว่าปกติตามสถานที่ท่องเที่ยวจะแพงกว่านี้นะ แต่ที่เนี่ยถือว่าขายถูกมากนะครับ เราต้องรีบไปดูการแสดงนะครับผมเลยไม่ค่อยมีเวลาแบบว่าพาทุกคนไป explore แบบเต็มที่สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมว่ารอบหน้าเนี่ย ผมจะมาที่มณฑล Henan อีกรอบหนึ่งนะ ผมอยากไปวัดเส้าหลิน ทริปนี้เนี่ยเขาไม่ได้พาไปวัดเส้าหลินนะครับผมหลักๆเขาก็จะพาไปดูแบบว่าตามพื้นที่จังหวัดต่างๆ ที่ไม่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ อย่างเช่นเมือง Shangqiu ที่เราไปมาเอ่อเมื่อเมื่อวานนี้นะครับผมถ้าเกิดใครเคยไป Universal Studio หรือว่า Disneyland เนี่ย ลักษณะจะคล้ายๆกันเลยนะครับผม เนี่ย โอ้
Two hours later.
ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีแล้วนะครับ เขาก็พาเรามาอยู่ในแบบว่าเหมือนเป็น night market ใน indoor นะ ก็จะมีขายของพวก street food อาหารพื้นบ้านนะครับ ประจำเมือง Kaifeng หรือว่ามณฑล Henan เนี่ยเต็มเลยนะ ที่จริงมันมี outdoor ด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ小辣串นะครับผม มันก็ไม่เชิงว่าเป็นของเอ่อ Kaifeng อย่างเดียวหรอก ก็จะมีแบบของทั่วจีนนั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นหางหูลู่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกเอ่อชาวเขาอีนี่เป็น scorpion นะครับผม เอ่อ
哇塞，这个虫子吗？
ผมมีตะขาบด้วยครับ ดูดิ โอ้มีหนอน แมงมุมก็มีนะ กินยังไงวะเนี่ย แล้วก็มีปลาดาวด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นของที่ผมเคยพาทุกคนอ่ะกินไปแล้วนะ หลายคลิปแล้วนะ คือเขาก็จะให้แบบว่าบัตรอาหารมาอย่างเงี้ย มีคนละหนึ่งร้อยหยวนนะ สามารถแบบว่ารูดกินได้เลย โอ้ อันนี้เหมือนแบบว่าหมี่เกี๊ยวบ้านเราเปล่า นะเป็นเส้นแบบว่าไม่ใช่เส้นหมี่นะครับผม เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวจีนอ่ะ这个是牛肉对吧
对，
อ๋อ นี่เป็นเนื้อวัวนะครับ โอ้ น่ากินนะเนี่ย这个牛牛杂是哪个哪个城市的特色？广东的อ๋อ
广东的，对，
เป็นอาหารขึ้นชื่อของมณฑลกวางตงนะ
哎，广东的，
นะครับกวางตง我以为是开封的อ่า
嗯，广东的，这是进贡过来的。
อ๋อ
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในนะครับ เขาก็จะทำเป็นแบบว่าท้องฟ้าจำลองนะ เห็นป่ะ เนี่ย โอ้อันนี้โคตรน่ากินเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ เหมือนลูกชิ้นป่ะ
再来一份吧，特别好吃，保准你们买了不会后悔啊，姑娘。再给我个纸袋子，特别好吃，真的特别好吃啊！要个钱就行。
น่ากินเนี่ย 脆骨烧对吧？这个是牛肉，
牛肉脆骨的，
嗯，鸡肉啊，
哎，鸡肉
多少钱一串？
十八元两串。
十八元两串是吧？能买一串吗？ <laughs> 哦，那来一串牛肉，来一串鸡肉吧。สองไม้สิบแปดหยวนนะครับผม หรือว่าประมาณเก้าสิบบาทนะครับ
能吃辣的
辣的，泰国人很喜欢吃辣。
那你多放点辣的。
可以可以，没问题。
那你的汉语说的挺好啊。
呃，只是日常用语。 <laughs> 谢谢谢谢。อืม มีข้าวโพดข้างในด้วยนะ อันนี้ไก่นะ อืม เนื้อวัวนะครับ ปัง อืม อืม อันนี้ อันนี้ก็อร่อย ตอนแรกนึกว่าจะมี เอ่อกลิ่นวัวนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบกลิ่นเนื้อวัวเนื้อแพะเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ไม่มีกลิ่นเลย อร่อย อร่อย
好嘞，
นี่ มาเลย
多下一点，让我兄弟吃饱。
<laughs> 谢谢
<laughs>
ลักษณะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านเราป่ะ
哎，
วิธีการทำแบบมีกระบวยมีอะไรเงี้ยอ่า
很好吃的兄弟啊，
น่าอร่อยอะเนี่ย
非常的好吃。
是吧？
姐给你盛点好的啊。
啊，你你是广东人吗？
我不是广东的，
你你你你你你是本地开封哦
对，我是本地开封人。
อ๋อคน Kaifeng มาขายอาหารกวางตงนะครับ
好嘞，
谢谢
这儿这儿，
谢谢
也谢谢你捧场啊。
ตอนนี้เงินในบัตรผมเหลืออีกหกสิบหกหยวนนะครับผม ให้ดูหน้าตานะครับ ดูเส้นนะครับ โอ้ น่ากินมาก มันจะเสียงดังหน่อยนะครับผม เพราะว่าเขามีการแสดงนะ อืม ยังไม่ได้รสชาติ ลองอีกคำหนึ่ง อันนี้ลองลองนี้เนื้อเนื้อวัวหน่อยนะ อืม อืม ไม่ใช่เนื้อวัวว่ะ เป็นไส้อะไรไม่รู้ รสชาติคล้ายๆแบบว่าก๋วยจั๊บน้ำข้นบ้านเราอ่ะ ผสมกับก๋วยเตี๋ยวเรือ ผมก็พูดมั่วไปงั้น คือมันเป็นรสชาติที่แบบว่าเราไม่เคยกินมาก่อน เราก็เลยไม่รู้ว่าจะอธิบายรสชาติยังไงอ่ะ ส่วนมากเส้นก๋วยเตี๋ยวของประเทศจีนเนี่ยเขาจะเป็นเส้นทำมือหมดเลยนะครับผม คือแบบว่าเอาแป้งมานวดนวดนวดแล้วก็ทำสดๆเลยนะ นุ่มมาก โอ้เขาทำสวยมากนะเนี่ย เหมือนเพิ่งสร้างใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนดูดิมันแบบว่ากำแพงอะไรยังสีสดๆใหม่ๆอยู่เลยนะ หรือเพิ่งปรับปรุงไม่รู้นะครับ ไม่อร่อยว่ะ โอ้ยมีไอติมด้วย เดี๋ยวเอาไว้มากินดีกว่า我吃饭后回来 <laughs> 谢谢。好โอ้อันนี้เป็นยูทูบเบอร์ชาวเม็กซิกันนะครับ
El día de hoy vamos a tratar de averiguar si la comida duda es el desayuno más particular que he comido en un avión.
Say hi, hola.
Robin, what did you eat?
I'm eat like a Chinese noodle.
Okay.
Yeah, Guangdong noodle. It's good. Very nice. You should try it. Yeah.
What's better, Thai food or Chinese food?
Thai food. <laughs> อันนี้มีเบียร์ชิงเต่าด้วยนะครับผม ชิงเต่าเนี่ยเป็นชื่อเมืองของเมืองหนึ่งในมณฑลชานตงนะครับ ดังเรื่องเบียร์มาก ถ้าใครมาจีนเนี่ยน่าจะเคยได้กินทุกคนนะเบียร์ชิงเต่าเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นอาหารทะเลปะเนี่ย เนี่ยมีก้ามปูมีแบบว่าปลาหอยนะครับ โอ้
特色的很好吃的指南。
อ๋อ ไข่ตุ๋นมะพร้าวนะครับผมเหมือนเขาเอาไข่ไปตุ๋นในมะพร้าวอะครับ ชั้นสองเหมือนจะเป็นแบบว่าร้านอาหารนะ อันนี้ผมก็มายืนอยู่ชั้นสองนะครับ เมื่อกี้ตรงนั้นเขาจะมีการแสดงแบบว่างิ้วด้วยนะ我再想一下，这个多少价？三个，
是啊，
这就一个价格，
这个是十五，
十五，
这个是九块，
来个九块吧。对，是是要几？要一个，
要要几个？要俩吧。
一个吧，我吃不下了， <laughs> 吃的太多了。你看，你看我肚子。
好好好。
对，对，在中国北京那边。
钱光收两百，你的粉丝量多少啊？
还好吧，我我我是做那个油油管，知道吗？国外的那个 YouTube，就像中国的哔哩哔哩一样。它是哪个国家？
他是咱中国的，是我们中国的，哎，他专门就是讲那个全国各地的这个名胜古迹，以旅游为背景讲这个。
在中国的哦。啊，这样，哦，然后我们就把呃拍的视频放在自己的平台，然后可能我们自己的粉丝、自己国家的粉丝看到。哦，龙亭，
清明上河园，
嗯，
然后相国寺
今天去了清明上河园，
去了，
对，很好，很好。
那都是那个张择端的那个《清明上河图》，
啊，对对，张张张泽专，
那个非常有名，去没有？龙亭，
龙亭还没去。
龙亭去登一登，那个是我们那个过去的那个皇帝赵匡胤登基的地方。
嗯嗯，
包公祠、老包包公祠、包拯、
包公司
开封府，
อ๋อ
这都是开封的有名的地方。
ผู้คนก็น่ารักทุกคนเลยนะครับที่เนี่ยมาชวนคุยกันแทบจะ เออเป็นลูกเป็นหลานเลยนะ
ก็วันนี้ก็สนุกดีนะ ผมว่าผมชอบไอ้ตลาด night market ที่ผมพาทุกคนไปเดินกินมาเมื่อกี้มากเลยอะเพราะว่าหนึ่งเลยอาหารอร่อยราคาไม่แพงมากนะครับผมผู้คนน่ารักหมดเลย แบบคุณป้าที่ขายตามร้านต่างๆอะน่ารักทุกคนเลยเราไม่ซื้อเขาเขาก็แบบไม่เป็นไรถ่ายได้เลย แล้วก็ชวนคุยนั่นคุยนี่ยิ่งเขารู้ว่าเราเป็นคนต่างชาติรู้ว่าเป็นคนไทยเนี่ยเขาก็ยิ่งแบบว่าเออเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสำเนียงนะแอบฟังยากนิดหนึ่งนะอย่างที่ผมเคยบอกทุกคนไปนะว่าภาษาจีนกลางเนี่ยแต่ละมณฑลแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าสำเนียงที่แบบว่าไม่เหมือนกันนะครับผมปักกิ่งก็จะมีสำเนียงปักกิ่ง Henan ก็มีสำเนียง Henan แล้ว ในมณฑลแต่ละมณฑลเนี่ยมันก็จะแบ่งแยกย่อยเป็นแบบว่าเป็น ภาษาถิ่นนั่นนี่อีกนะครับผมคือแบบฟังยากนิดนึงนะครับวันนี้ที่ทางทีมงานพาเราไปทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นอารมณ์แบบว่าเออไปดูวัฒนธรรมดูประวัติศาสตร์บ้านเมืองเขานะครับผมมันอาจจะไม่ใช่ทางของผมสักเท่าไหร่นะพวกแบบว่าแนวพิพิธภัณฑ์หรือว่าแนวแบบว่าประวัติศาสตร์จ๋าๆแนววัฒนธรรมตัดกระดาษทำงานพวกหัตถกรรมศิลปะต่างๆเนี่ยผมไม่ถนัดเลยนะครับตั้งแต่เด็กๆอ่ะผมทำได้แย่มากแล้วผมก็ไม่ได้ไปลองทำแบบกับเขานะก็ไปถ่ายอะไรของตัวเองไป <laughs> ก็คือพวกงานหัตถกรรมเอ่องาน handmade ที่เขาพาเราไปเนี่ยก็จะเป็นแบบของวัฒนธรรมพื้นบ้านของมณฑล Henan หมดเลยนะครับผมพวกแบบว่าเอ่อตัดว่าวระบายสีตัดกระดาษสรุปเลยเนี่ยผมว่า เมือง Kaifeng เนี่ยมันต้องแบบต้องมาซ้ำอ่ะเราไม่ควรมาอยู่แค่วันเดียวครับผมเพราะว่าเป็นเมืองแบบว่าไฮไลท์ของมณฑล Henan เลยนะใครที่มาเที่ยวมณฑล Henan เนี่ยไม่มา Kaifeng ไม่ได้นะครับผมแต่ครั้งนี้เราเวลาน้อยมาวันเดียว ก็แอบเสียดายนิดหน่อยนะแต่ก็เออดีกว่าไม่ได้มานะครับผมงั้นตอนนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะแล้วเราเนี่ยไปเจอกันที่เมืองเจิ้งโจวคลิปหน้านะครับผมตอนนี้ผมต้องรีบนอนละพรุ่งนี้ต้องตื่นหกโมงครึ่งหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมฝากไปตามแฟนเพจ Facebook Just Pai Tiew ก็แค่ไปเที่ยวแล้วก็ TikTok Just Pai Tiew Instagram Just Pai Tiew ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
โอ้ โรงงานผลิตรถไร้คนขับ
哦，我过去了，过去了，放松了。我你们的车很安全啊，跟有人的、有司机的一样的。
เขาจะให้เราลองขึ้นรถบัสแล้วก็ลองลงน้ำดูนะ โอเคไปแล้วนะครับ ตอนนี้ลงน้ำมาแล้วนะครับทุกคนดูดูดู
Like you see that comes in.